ป้ายแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเลขนี้เลยเราให้พี่ๆไปเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Nissan March ปี 2010 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับในราคาที่ขาย 99,000 บาท เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูรถยนต์คันนี้กันก่อนนะครับว่ารอบๆของเขานี่เป็นยังไงนะไฟหน้าของเขานะครับจะได้ตัวไฟหน้าแบบกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับหรือที่เรียกว่าไฟหน้าแบบฮาโลเจนล้อตรงนี้นะครับพี่มาพร้อมกับล้อขอบ 14 นะครับไม่มีชนหนักชนเบาน้ำท่วมมานะครับรถยนต์คันนี้เราการันตีให้พี่ๆเลย ส่วนหน้าท้ายของเขานะครับไม่มีเซ็นเซอร์กับระยะถอยหลังมาให้นะ คือเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะครับแต่ว่าพวงมาลัยนะครับจะออกแนวแต่งซิ่งหน่อยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็แอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับ manual นะครับพี่เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 1.2 เบนซินนะครับสะดวกสบายหาที่จอดง่ายๆนะครับขับในเมืองนะครับประหยัดประหยัดนะครับพี่ต้องคันนี้การนั่งระหว่างเบาะแถวข้างหน้ากับระยะขาของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับพี่ๆคนไหนนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับรถยนต์คันนี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้ามาดูสัมผัสตัวจริงของน้องได้เลยนะครับร้านของเรานะครับอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับติดกับถนนเส้น 346 เลยนะครับแล้วก็ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีนะเราจัดเตรียมรถยนต์คันนี้ไว้ให้พี่แล้วเรียบร้อยพร้อมป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ 9363กน9363 ปทุมธานีเป็นป้ายประมูลด้วยนะครับเป็นป้ายประมูลด้วยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับรีบเลยนะครับ